เอาลงมุนมาแล้วมาเองโดย
ตอนนี้พระอาจารย์พระปลัดบุญหนุน
มาเองเจ้าของมา เจ้าของมาเอง
สิริพุทโธ
ถ่ายเองนะครับ
นะครับ เจ้าอาวาสวัด
เจ้าของมาเองค่ะเจ้าของมาเอง
บ้านหนองคูกำลังจะเจิม
หายากมากนะครับ
อีกโดนเติบนะ
แป้งนะครับ
สวยมาก
อีกโดน
เพื่อเป็น
เลยค่ะ
เติบครับ
สิริเป็นมงคล
ลุ้นลุ้นลุ้นครับ
สวยลูก
อุ้ย
นะครับ
สวย
ถ่ายเองเลยนะครับนี่
ถ่ายเอง
นั่น
น่ะ
เมนบ่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
น้องอุ๋งอิงได้จุดเลขนะครับ จุดธูปขอโชคขอลาภทุกท่าน
วิ่งให้โชคพี่น้องเองเลยนี่
พรุ่งนี้ให้โชคเองเลยนะ
เตรียม อ่า
ใจเย็น
พ่อ
ครับ
ใจเย็น
ไอโฟน
ไอโฟนเฮียล่ะ
ไอโฟนด้วยครับไอโฟนด้วยครับ
ไอโฟนสิบเก้าเฮียล่ะ
พ่อลุก
สามแปด
แตก
เลขยังก็อย่าลืมบอกกันเด้อครับ
มีหยังก็บอกกันเด้อ
มียังก็บอกกันครับ
ก่อติดสถานการณ์ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ท่านบ่คะ
อ่ะ ครับจุดธูปเก้าดอกนี่เอาแต่ธูปก็พอเนาะ อ่าเอาแต่ธูปเทียนไม่ต้องก็ได้
ตาตาดอกไม้มาค่ะแม่จะไหว้
ครับ อ่าคุณพ่อ
จะได้ เนี่ยดอกดาวเรือง
กับคุณแม่กำลังจุดธูปนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ไหว้พระภูมิเจ้าที่พระ ถ่ายรูปหน่อย
เออนิดนึงเท่านั้นละ
พี่จง
ชอบ
เป็น พ่ออ่อนยายจัน ซื้อเพิ่น
อ้าวรวยไปหนา
ซื้อ ชื่อกลางกลาง
ชื่อตะกาง
ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อผู้นี้หมื่นกว่าผู้อยู่นี่
ทำ ให้
ใจเย็น
ให้แม่หน่อยเฮ็ดป้ายมาไว้เนาะจะได้เอิ้นเอิ้นซื้อค่ะ
ฮะ
เออ
เฮ้ย
<laughs> อีหลีวะ
อยู่ใส่อีกมาเดี๋ยวมาอยู่เห็นแต่เรียกสาม้
โอ ตัวคนที่ดีเนาะ
<laughs>
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จอ่ะเชิญเลยครับเสร็จแล้วเชิญด้านล่างนะครับ
ตาถ่ายแม่หน่อยนิดนึง ให้ถ่ายได้ได้จักหน่อย
อ่าขอเชิญน้องอุ๋งอิงทั้ง
เบิ่งแหน่ปฏิโท ขอได้เอาของดีอยู่นี่ตัวเนาะ <laughs>
เจ็ดเจ็ดหน่อย เจ็ด
ลูกเอิ้นแล้วลูกเอิ้นแล้ว
เออเจดี
เจ็ดบ่
เจ็ด
เจ็ดถึงหนึ่ง ฮะ
เจ็ดเจ็ด
เห็นได้เจ็ดถึงหนึ่ง
สามสามเจ็ดครับ
สามสามเจ็ดบ่ เมื่อคืนไม่ออกเก่าๆ
อาจจะใส่
เอาทุกให้กับกับ
เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็มืด มุงดูอะไรกัน
ยื่นไหมยื่นไหม บันทึกภาพนะคะพี่น้องค่ะ
โอเค
เจ็ดแท้
จบมาทุกคนครับ
ตัวไหนคะ ตกลงตัวไหน
สามสามเจ็ด
อุ้ยงามค่ะ งามแห้งลูก สวยสวย
ครับตรวจเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวย
มุ้ยเนี่ยตีน ไม่สูบ
ครับ
อีหลามาเบิ่ง อีหลามาเบิ่งเองเด้นี่ <laughs> อีหลามาเบิ่งเอง สามสามเจ็ด สวย ฮะ สิได้มาแย่งอยู่นี่ล่ะ <laughs> รวยๆปังๆนะคะ นี่จะเป็นช็อตสั้นนะคะ นี่นี่ศรีสะเกษสร้างบ้านใครติดต่อได้นะคะ
ครับ
ใจดี นี่นี่ก็อีกผู้หนึงอ่ะเอาอันนี้ก็รวยคือกันค่ะนี่
สาธุ
นั่นสาธุรวยไปด้วยกันนะคะ
เจ็ดกับหนึ่งสามกับแปด
นั่นเจ็ดกับหนึ่งสามกับแปดมันเอ้าว่าตัวใด พอช่างให้คุรี่ถามโอ้ยงามแห้งเด้อพี่น้อง ให้มันหมานทุกคนเด้อ นี่ล่ะค่ะรวยไปหนาโอ้ยรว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 ย จ้า
แล้วก็ให้ความอุปถัมภ์ ให้การต้อนรับ ครับ มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนข้าวตอกดอกไม้เหมือนข้าวตอกเหมือนโถงา มีชื่อเสียงขจรกระจาย โปรยดาวเรืองนะครับ ให้งอกงามงอกเงย เจริญรุ่งเรือง
ไปลุงเรื่องน้ำเนี่ย
พอพูดแล้ว
เออตายาย มาแล้ว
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 สอง สองมาแล้ว
ฮะ
สอง แล้วก็หลุดสอง มามามา
ยังก็อย่าลืมบอกกันเด้อครับ สาธุ ครับในการประกอบพิธี บวงสรวงอันครับ
ตัวอีกหนึ่งเจ็ดบาท
ครับใครจะถ่ายรูปคู่นะครับขึ้นเลยเด้อ
ถ่ายรูปคู่
มามามา
ฝากเลยเด้อขอสักรูปนี่
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยยกให้มันให้มันให้มี ไปกล้องเลย
นี่ครับนี่กล้องแรกนี่ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ อ่าใครจะต่อครับมาคัรับ
คร บ มาพ่อการมาถ่ายรูปกับลูกกับเต้ากับ
อ่าพี่พอการ
มามามา
ให้หน่อย
มาครับ
พ่อเอกนะ เนี่ย เดี๋ยวมา เออ
นะครับ
เดี๋ยวกลางเออเอา
อ่าโอเคได้
ได้ปะ
พอดีครับได้ครับ โอเคครับ อ่ามองกล้องนะครับ พร้อมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาพอดีพอดีแล้ว
โอเคครับ
อ้าวพ่ออีอะไรคนละอันมาครับ
ครับ พี่จง อ่าเป็นพระธาตุนาดูนนะครับเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกเป็นพุทธานุสติอ่ะคุณแม่ แม่ขนุนนะครับอันนี้คุณแม่อันเล็กไอ้คุณพ่อ พระธาตุนาดูนนะครับของแท้นะครับ ของของแท้ครับ นาคปรกนะครับ ปรกคุ้มครองปกป้อง ไหนไหม
พี่น้องเบิ่งพระอาทิตย์
ตรงนี้ก็ได้ครับ
นะคะ
หน้าระเบียงเลย
วันนี้
ครับ
ช้างซ้ายช้างขวา
ช้างซ้ายช้างขวา
มาซ้ายมาขวา
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ เอาตรงนี้ที่ช้างตรงนี้ช้างช้างติดบันไดเลยครับช้างติดบันไดเลย ซ้ายช้างขวา
มาซ้ายมาขวา
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ เอาตรงนี้ที่ช้างตรงนี้ช้างช้างติดบันไดเลยครับช้างติดบันไดเลย
เบิ่งเนี่ยปฏิโท ขอได้เอาของดีอยู่นี่ตัวเนาะ <laughs>
เจ็ดเจ็ด
ลูกเอิ้นแล้วลูกเอิ้นแล้ว
เออเจดี
เจ็ดบ่
เจ็ด
เจ็ดที่หนึ่ง ฮะ
เจ็ด
เห็นได้เจ็ดที่หนึ่ง
สามสามเจ็ดครับ
สามสามเจ็ดบ่ เมื่อคืนมันออกเก่า
อาจจะใส่
เอาทุกไปสุด
ๆยื่นไหมยื่นไหม บันทึกภาพนะคะพี่น้องค่ะ
โอเค
เจ็ดแท้
จบมาทุกคนครับ
ตัวไหนคะ ตกลงตัวไหน
สามสามเจ็ด
อุ้ยงามค่ะ งามแห้งลูก สวยสวย
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มุ้ยเนี่ยตีน เด็กถูก
อีหลามาเบิ่ง อีหลามาเบิ่งเองเด้นี่ <laughs> อีหลามาเบิ่งเอง สามสามเจ็ด สวย ฮะ
เดี๋ยว
แม่น้อยแห้ง
หนึ่งตั้งแต่งวดนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลา
ขอให้รวยๆขอให้แม่ไหนรวยๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะหลวงตาเนาะ
เดี๋ยวนะมันเจ็ดสามสามเจ็ดไม่มีเหรอ มันที่นี่ไหน เบอร์ ไหน อันนี้ วันที่หนึ่งงวดนี้ให้ดูหน่อยดิ
นั่น
อ้าวพอช้างอยากได้ได้ ไหนว่ามีอีกไหมไอเป็นชุดอย่างเงี้ย
<laughs> แบมือแล้ว
ผมไม่เอาชุดก็ได้ครับ
มีสาม
ผมไม่จะ
เอาใบเดียวก็ได้เออ
อ่ะใบใบ สามสามเจ็ดมา อ่าให้สองใบหลวงพี่ให้หลวงพี่ออกตังค์ให้
โอ
หลวงพี่ให้พ่อ้ ช้าง
โอ้ยสาธุ
พ่อช้างรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
นั่นสมพรปากเนาะพ่อช้างเนาะ